กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame มาอยู่ผมเกมสามก๊กงานดีนะฮะแจก วี สิบสี่ แถมแจกโค้ดแล้วก็แจกตัว สาม เอส ด้วยนะฮะระดับสูงเลยนะฮะก็ก่อนจะเล่นเกมใครสมัครเกมไม่เป็นก็ เลือกลงทะเบียนด่วนซ้ายมือล่างสีส้มนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อรหัสผ่านสองอันแล้วกดขวามือล่างซ้ายมือเอ่อขวามือสุดเนาะ ล่างซ้ายเอ่อขวามือล่างสุดแหละก็จะเข้าเกมได้ไม่ต้องใส่บัตรประชาชนจีนนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะไม่ว่าเป็นจักรวาล Ragnarok Genshin Impact ที โอ เอฟ Call of Duty อาร์ วี นะฮะ Valorant นะฮะอีกหลายๆเกมนะฮะสามก๊ก Tactics M นะฮะ Heroes of Light Eclipse ของ Summoner War แล้วก็ Summoner War ทุกภาคมีหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะไปท่องเว็บไซต์ตามนี้ก็ได้นะฮะ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก ตามนี้เลยนะครับผม นะฮะ ฝากด้วยสำหรับร้านเติมเกมนะฮะ ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟหกสิบเก้าเนาะประมาณนี้ หืม ทำไมเซิร์ฟเต็มเหรอ อ้าว อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขอแปลก่อนนะ คือมันแดงเลยอะ เวรกรรม อะไรวะ มันบอกตัวเองเล่นอย่างปลอดภัยคุณสามารถเข้าเล่นเกมได้โดย ตรวจสอบยอมรับข้อมูลตกลง อ๋อไม่ใช่เต็มเขากดตกลงตรงนี้ครับมองไม่เห็นนี่เห็นไหมต้องกดติ๊กถูกก่อนนะผม เนี่ยเขียวๆอ่ะ โอ้บังสมิธเลยนะฮะนี่ เนี่ยติ๊กถูกตรงนี้ด้วยช่องสี่เหลี่ยมน้อยๆเนี่ยตรงหลังทหารยืนนะผม โอ้ นึกว่าเซิร์ฟเต็มมันแดงแล้วไง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เฮ้ยหมุนจัดเลยอะ อ่ามาฉากแรกครับผม นี่ฮะมาอุ้ยแจกลิโป้เลยเหรอ มาฉากแรกก็แจกลิโป้ วี พี สองเลยครับผม อะไรจะขนาดนี้วะ รับยังไงอะ โค้ชยังไม่ได้ใส่เลย เฮ้ยมันแจกเลยครับผมไม่ต้องอะไรไม่ต้องใส่โค้ดแต่ว่าโค้ดแจกมีแยกนะฮะ เนี่ยกดตามที่เขาบอกครับผม นี่ครับได้มาสองตัวเลย โห ใครชอบ แนวสามก๊กห้ามพลาดนี่ครับ ตัวระดับ สาม เอส นะฮะ อันนี้มันลิโป้ร่างปีศาจหรือเปล่า <laughs> ใช่แน่ๆนะ ก็ตั้งชื่อไปนะผม อ่า เรียบร้อย เอา ตัว E ติดตัว E แกเกมจีนชอบเป็นอย่างเงี้ย ไปเลยฮะ มีตัวดีขนาดนี้ทะลุทะลวงไปให้สุดเนี่ย จัดทีมก่อนบ้าง ก็เป็นอ่าสามก๊ก แจกเยอะมากนะ ภาพสวยแล้วก็เป็นสโตนนอกอะเนาะ ใครไม่ติดสโตนนอกก็ ยำใหญ่ไปเลยครับผม เฮ้ย ไม่ต้องเดินเองเหรอ อ๋อ ต้องกดอย่างนี้ แล้วก็ล็อกเป้าตีนะฮะ โอ้โห ตะกี้เราได้มาสองตัวทำไมมีตัวเดียววะ เดี๋ยวนะ ยังกดคุณยังไม่ได้ ผมว่าปรับภาพได้อีกนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งค่าเลย นี่ท่าไม่ตายครับผม ตัวแจกยังโหด สุดยอดหนังแขกนะฮะ อย่างเงี้ยเล่นยาวได้เลยนะฮะ ของก็มีตัวแจกเป็นก็ ระดับสูงมาก เดี๋ยวขอดูซองจดหมายกันนะผม นี่ไงอยู่นี่อีกเศษ ได้อีกห้าสิบเศษนะรองเท้าแดง เดี๋ยวรอให้เขาสอนก่อน มันก็ไม่สอนนะเนี่ย มาถึงก็ให้ผมแม่งล่อเองเลยเนี่ย อันนี้ก็รับไปรายวัน เอาง่ายเล่นเกมพวกนี้ อะไรจุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ อันไหนจุดแดงๆฟรีๆเนี่ยรับให้หมด ถ้าเข้ามาไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเอานะฮะ อันนี้เป็น quest น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผม รับไปสองป้าย วี พี ฟรีเปล่า อันนี้ฟรีครับผม ก็เอาเป็นว่าอะไรแดงๆอ่ะรับให้หมดเลย เออ นี่ได้มาสิบใบ มีไก่ย่างห้าดาวด้วยนะฮะ รับไป อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาขวดใหญ่ อ้าวผมรับไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อได้อีก อ่ะแจกมาคุณรับหมด <laughs> เออยังไม่หมดอีกเอา ชัดไป มันเป็น วี พี สิบสองอะเนาะ นี่มัน วี พี เจ็ด วี พี แปด แล้วเอารับไปอีก เก้า สิบ สิบเอ็ด มา นึกว่าสิบสี่นะเนี่ยสิบเอ็ดนะผม เฮ้ย สิบสี่จริงด้วยว่ะ เออตอนแรกเรารับแค่สิบสอง ได้แค่นี้ครับสุดแล้ว เดี๋ยวอยากลุยต่อกำลังมันไปก่อนนะฮะ กดไปเองนะไม่ไปให้นะฮะ เอ็งโคตรเก่งอะ เดี๋ยวรอออโต้ได้ครับจะดี เออผมก็ลืมแปลภาษาใส่โค้ดนะฮะ นี่มัน auto แล้ว นะ ขวาใต้เลขหนึ่งอะครับ auto นะ คูณสองต้อง ด่าอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ถ้ามีภาษาอังกฤษมันเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยลูกพ่อ อ้าวไปไหนต่อกลับนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใส่โค้ดให้น้องๆก่อนนะ มันก็ไม่สอนนะมันนิ่งเลยว่ะ เออจะต้องเอาออกมาด้วยครับเนี่ยแถมตัว S นี่นี่ลิโป้ร่าง เอส เอส เนี่ย ไอ้ร่างที่เราแจกมาเนี่ยโคตรโหด อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้ล่ะ อ๋อนี่ใส่อาวุธ อ้าว อ๋อเอาลงมานะ จัดทีม อันนี้ก็ใส่วุธ นี่ auto นะขวาส้มตรงนี้จัดทีมนะ อันนี้ก็ auto นะ อันนี้ก็อัพแบบ auto นะฮะ พอเลเวลหกอยู่เนาะ อันนี้ก็อัพขั้นโอ้โหเกมไม่สอนเลยหาย อันนี้อัพเลเวลนะฮะได้แค่นี้น้ำยา มีแค่นี้ อันนี้อัพ skill นะฮะโอ้โหมันไม่สอนว่ะ เราต้องอัพเองนะทุกคน ก็ตามเลเวลหลักเนาะได้แค่นี้เอออันนี้ก็อะไรของมันเนี่ยอ๋อกดตรงนี้ โอเค ง่ายๆ ตอนนี้โหดกว่าเดิมอีก อันนี้อย่าเพิ่งไปอัพเนี่ยเสียเวลาเสียของ อัพแค่นี้พอ อันนี้ก็เป็น quest มานั้น ไปต่อเรา ก็ถือว่างานดีเนาะ เออลืมพาไปใส่โค้ดเนี่ย เดี๋ยวเราสามตัวแล้วลงสนาม โหลิโป้แบบ ร่างเทพกับลิโป้ร่างนี้ธรรมดา พอดีเจอบอสด้วย เรียบร้อย มาคนเดียวเจอสามลุมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนดิ เท่าไหร่ โอ้อัพนิดเดียวสองหมื่นเก้าเนี่ย น่าจะเป็นร่างปีศาจ อ่ะไปหา ที่ใส่โค้ดตึงๆก่อนนะผม เนี่ยมันแจก วี พี สิบสี่ จริงๆนะทำไมตอนแรกเราเห็นเป็นสิบสองวะ เดี๋ยวแป๊บนะ อ้าว ไม่แปลให้ล่ะ อ้าว เวรกรรมแล้ว ออกเนี่ย ใส่ชื่อ รหัสผ่านแล้วก็กดสีฟ้าตรงนี้ครับ อ่าสมัครลงทะเบียนด่วนสีส้มซ้ายมือล่างหน้าแรกก่อน ใส่ชื่อใส่รหัสผ่านสองสองครั้งแล้วก็เข้านี้ กดผิดนะฮะ อย่าลืมติ๊กถูกเลยนะไม่งั้นมันไม่ให้เข้านะฮะ โอ้ยโค้ดใส่ตรงไหนวะเนี่ย หมุนเลย ใครจะเล่นก็รอเวลเจ็ดสิบดีกว่า เอ้ยเซิร์ฟเจ็ดสิบดีกว่า อันนี้หรือเปล่า อันแรกไม่ใช่ อันไหนน่าสงสัยวะ เวียนแล้ว <laughs> เวียนแล้ว เพื่อนๆต้องหาเองแล้ว เฮ้ยใส่ตรงไหนวะ ผมว่าต้องใส่ ตรงนี้ไม่มีที่ใส่เลยนะ เออ โอ้โหนี่หรือเปล่า นี่ไม่ใช่นะ quest ตามวันอันนี้ ต้องไปหาหาใส่กันเองแล้วแหละเนี่ย ถ้าใส่ตรงตั้งค่ารูปโปรไฟล์ไม่ได้อะ มันมีอย่างเดียวคือต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าระบบมันจะเปิด พอระบบมันเปิดแล้วก็จึงจะใส่โค้ด พวกกล่องของขวัญได้นะ ฉากนี้สวยว่ะ หาที่ใส่โค้ดไม่ได้แย่เลย เนี่ยต้องเล่นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยแปะยิ้มมันเปิดแล้วขวามือเห็นไหม ตอนแรกไม่เปิดอ่ะ อันนี้ไม่น่าที่ใช่ที่ใส่โค้ดหรอกอันนี้ อ๋อนี่ แจกแจกนี่ครับ แจกของแจกของ กล่องของขวัญนี่ก็ไม่น่าใช่ นิวก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวมันจะมีให้ใส่อะครับผม อืมเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไง มันมีให้ใส่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวแปลจากนี้ก่อนคืออะไรวะ อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ออกเข้าใหม่จดแดงจดหมายแดงจากเพื่อนนะอันนี้ เนี่ยเข้ามาแล้วมันไม่มีที่ใส่โค้ดเลยครับผมงงมากเลย งงไม่มีฮะ อันนี้เป็นการตั้งค่าระบบนะ อันนี้มันตั้งค่าให้สูงสุดแล้วนะ สุดทุกอย่างแล้ว เนี่ยแล้วมันจะขึ้นแถวๆนี้แหละ เติมครั้งแรก อันนี้ก็ผ่านด่านตามตามที่มันบอกเนาะ ก็จะได้ป้ายไปเปิดกระชานะฮะ กระชาเปิดตรงไหนวะ อันนี้ล่ะ รับได้ป่ะ รับไม่ได้ครับต้องเติมนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกล่องเห็นไหมตอนขนาดแป๊ะยิ้มยังโผล่เลย เฮ้ยไม่แน่อยู่ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ว่ะ <laughs> ไม่มี สุดปัญญาก็ เพื่อนๆก็ลองเล่นเรื่อยๆดูแล้วกันนะฮะ พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเปิดระบบเนาะ พอเปิดระบบเยอะๆก็จะมีเด้งขึ้นมาขวามือแหละ แถวๆไอเมลตะกี้ ลองเล่นให้จบด่านหนึ่งขีดเนี่ย ให้มันจบเลยเลย ให้มันจบด่านหนึ่งเลยนะฮะ ไม่งั้นมันเหมือนเกมนั่นแหละมันจะไม่เด้งให้เราใส่โค้ดนะฮะ